บิลและพอลร่วมก่อตั้งบริษัทชื่อ Traffic Data ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเก็บข้อมูลบนถนน และวิเคราะห์ข้อมูลให้กับวิศวกรการจราจร แต่สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จและขาดทุนไปราว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บิลได้อ่านเจอเรื่องราวของไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ชื่อว่า Altair Basic แปดพันแปดร้อย ในนิตยสาร Popular Electronics Altair Basic คือภาษาโปรแกรมระดับสูง ภาษาแรกที่ใช้กับไมโครคอมพิวเตอร์ ผลิตโดย Micro Instrumentation and Telemetry System หรือ เอ็ม ไอ ที เอส บิลมองเห็นโอกาสทางธุรกิจว่าคอมพิวเตอร์กำลังจะได้รับความนิยมในวงกว้าง เพราะจะมีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนๆ ที่มีขนาดใหญ่และใช้ยาก และสิ่งที่คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้คือซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้งานได้ บิลจึงตัดสินใจติดต่อกับ เอ็ม ไอ ที เอส